สวัสดีค่ะ ร้านพูลูนยางแตกนะคะ มาอัปเดตล้อมือ2ค่ะนะคะ มืดนิดนึงนะคะ พอดีทำไม่ทันนะคะ นี่เลยนะคะ แม็กกว้าง 8.5 ค่ะ จัดโปรนะคะ ถูกแน่นอนค่ะ นี่ค่ะสีกำลังมามี RE สีเข้มมาด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ 7,900 เท่านั้นค่ะ กว้าง 8.5 SSR กว้าง 8.5 หลักพันนะคะก้านยกยางดอก AT หลักพันเลยค่ะนะคะแม็กออฟโรดนะคะ ราคา 8,900 เลยใบพัดราคา 5,900 มีล้อโปรวันค่ะ ราคาหลักพันเลยกว้าง 8.5 นะคะก้านยกยางปี 23 สวยๆเลยนะคะ แล้วก็มีล้อแนวเมกาดูไบมา 1 ชุดนะคะ 13,900 เลยนะคะ นี่เลยนะคะ เริ่มกันที่ชุดแรกเลยค่ะ จัดโปรนะคะ แม็กก้านยก SUV นะคะ กว้าง 9 กว้าง 9.0 ออฟ 25 นะคะ สเปคใส่แล้วล้อไม่ล้นนะคะ ใครหาก้านยกนะคะ ส่วนใหญ่ก้านยกแล้วมันจะล้นนะคะ อันนี้จัดให้สเปคก้านยกล้อไม่ล้นค่ะ ยางปี 23 นะคะ ยางกูดเยียค่ะนะคะ ก้านยกสเปคไม่ล้นนะคะ ล้อสีเทากันนะคะ อันนี้อาจจะมีเม็ดฝนนิดนึงนะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะ นี่เลย ล้อใหม่แกะกล่องรัดยางเปอร์เซ็นต์จัดไปราคาเท่ามือสองค่ะ ราคา 1,900 บาท ยางกุดเยียปี 23 ค่ะ ล้อก้านยกสเปคไม่ล้นนะคะ กว้าง 9 ออฟ 25 ใส่พอดีสวยเลยค่ะนะคะ สเปคนี้ราคา 1,900 บาทค่ะ ล้อพร้อมยาง 4 ล้อเลยนะคะ 1,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็มีล้อกว้าง 8.5 นะคะ สีเข้มค่ะ แม็ก RE นะคะ ล้อจะสีเข้มนะคะ สีกำลังมาเลยนะคะ กว้าง 8.5 4 วง สเปคใส่แล้วล้อไม่ล้นนะคะ นี่รัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ แม็กพร้อมยาง 4 ล้อเลย ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทค่ะ ล้อกว้าง 8.5 นะคะ ไม่ล้น ล้อ RE สีเข้มค่ะ ราคา 7,900 บาทเท่านั้นค่ะนะคะ แล้วก็มีล้อออฟโรดนะคะ นี่แนวเมกาดูไบนะคะ นี่เลย ยาง 265 50 20 ค่ะนะคะ ยางแม็กซิสนะคะ นี่เลย นี่ค่ะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 13,900 บาทค่ะนะคะ 13,900 บาทนะคะ ล้อแนวเมกาดูไบนะคะ นี่เลยค่ะนะคะ 13,900 บาทนะคะ มีมา 1 ชุดนะคะ แล้วก็มี Mac SSR ค่ะ Mac SSR กว้าง 8.5 4 วงนะคะ นี่เลย กว้าง 8.5 4 วงนะคะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นออกจากตัวรถนะคะ ล้อ SSR ชุดนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทเท่านั้นค่ะ กว้าง 8.5 นะคะ นี่เลยนะคะ SSR กว้าง 8.5 ราคา 900 บาทค่ะ นะคะ แล้วก็มาจัดโปรค่ะ แม็กกว้าง 8.5 ราคามือ 2 ค่ะ ล้อใหม่แกะกล่องรัดยางเปอร์เซ็นต์ราคาอยู่ที่ 9,900 บาทนะคะ อันนี้แม็ก TC 005 ค่ะ กว้าง 8.5 4 วงนะคะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ชุดนี้ล้อใหม่แกะกล่องค่ะ TC สีบอลหลายคนถามหานะคะ จัดโปรให้เลย ราคาเพียง 9,900 บาทค่ะ แม็กใหม่แกะกล่องรัดยางเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่เลย เนี่ยค่ะ รัดยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 9,900 บาทเท่านั้น สเปคล้อกว้าง 8.5 4 วงนะคะ ใส่แล้วล้อไม่ล้นนะคะ ถูกกว่ามือ 2 อีกนะคะ ราคาเพียง 9,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็จัดแม็ก TC 005 นะคะ ยางสวยๆให้เลย 255 50 18 ค่ะ ปี 21 นะคะ นี่ยางสวยๆให้เลย ล้อกว้าง 8.5 4 วง ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ เนี่ยค่ะ ล้อใหม่แกะกล่องรัดยางเปอร์เซ็นต์ ยางสวยๆด้วย ราคาเพียง 11,900 บาทค่ะนะคะ 11,900 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ แม็ก SSR กว้าง 8.5 4 วง ยางปี 22 ค่ะ ยางเซ็ตเลย 255 55 18 นะคะ ปี 22 เลย นะคะ ล้อกว้าง 8.5 4 วง ใส่แล้วล้อไม่ล้นนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 11,900 บาทเหมือนกันนะคะ สเปคไม่ล้นนะคะ จัดโปรแค่เท่านี้เลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ล้อใหม่รัดยางเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่ค่ะ รีบเลยนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ Maxwell N5 นะคะ กว้าง 8.5 4 วง ใส่ล้น 5 รูนะคะ Maxwell N5 ค่ะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 1,900 บาทนะคะ 1,900 บาท N5 กว้าง 8.5 นะคะ แม็กพร้อมยาง 4 วงเลย 1,900 บาท แล้วก็มีล้อโปรวันค่ะ ล้อโปรวันกว้าง 8.5 4 วง ยางไทยดีเซนติค่ะ ปี 21 ยางดอกแน่น ๆ เลยนะคะ โปรวันกว้าง 8.5 ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 9,900 บาทค่ะนะคะ 9,900 บาทนะคะโปรวันกว้าง 8.5 ราคา 4 ล้อเลย แล้วก็มีชุดนี้นะคะ ก้านยก SUV นี่ยางดอก AT นะคะ ได้ยางดอก AT ปี 20 ค่ะ ราคาน่ารักมากเลยนะคะ ราคาเพียง 8,900 บาทเท่านั้นเลย ได้แม็กพร้อมยาง 4 ล้อค่ะ 8,900 บาทนะคะ ยาง 265 60 18 ค่ะ ปี 20 ได้ยางดอก AT นะคะ การยกได้ยางดอก AT ราคาเพียง 8,900 บาทเลยนะคะ แล้วก็มีล้อดอกไม้เพิ่งมาขอบ 16 ถูกๆเลยค่ะ ยางดอกแน่น ๆ เลยนะคะ 265 70 16 ค่ะ ยางดอกหนาค่ะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทเหมือนกัน แม็กดอกไม้ออฟโรดขอบ 16 นะคะ ราคานี้คือ 4 ล้อเลยนะคะ 8,900 บาทค่ะ นะคะ แล้วก็มีล้อก้านยก SUV กว้าง 9 ออฟ0นะคะ อันนี้ยางปี 23 ล้อมือ 2 แต่ว่าสภาพคือเหมือนเบิกใหม่ สวยมากนะคะ เนี่ย สวยมากนะคะ ยางปี 23 ดอกยางแน่น ๆ เลย 265 60 18 ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 10,900 บาทค่ะนะคะ10,900 บาทนะคะ แล้วก็มีแม็กหยดน้ำแม็กวันงานเลนโซ่เพิ่งมาค่ะ แม็กหยดน้ำแม็กวันงานเลนโซ่นะคะ ยาง 265 70 16 ค่ะ ราคาเพียง 8,900 บาท ได้แม็กพร้อมยาง 4 ล้อ เนี่ยค่ะ แม็กวันงานเลนโซ่ ราคาเพียง 8,900 บาทนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ ชุดนี้นะคะแม็กเวล นะคะ ชุดนี้แม็กเวลล้อเงาเงาๆเลยยาง 255 50 18 ยางดอกแน่นๆนะคะ นี่เลยยางปี 20 ล้อเงาเงาๆเลยล้อพร้อมยาง 7,900 บาทค่ะนะคะ7,900 บาทนะคะล้องาน Emotion R 7,900 บาทค่ะ แล้วก็มีล้อระฆังนะคะออฟโรดยาง 265 756 ปี 20 ค่ะ ดอกยางแน่นๆ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 1,900 บาทค่ะ ได้ล้อพร้อมยาง 4 วงเลยนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะแม็กเวลออฟลึกยาง 255 50 18 ปี 21 เนี่ยค่ะ ยางดอกแน่นๆเลยนะคะ เนี่ย ยางดอกหนาค่ะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทค่ะ นะคะ 7,900 บาทค่ะ นะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะแม็กใบพัด ยางปี 23 ตีแถมไปล้อสวยเลยนะคะล้อใบพัด ยางบิดโตน 265 60 18 ค่ะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 5,900 บาทเท่านั้นแม็กใบพัด ราคา 5,900 บาทนะคะ นี่เลยล้อพร้อมยาง 4 ล้อค่ะ 5,900 บาท แล้วก็มีแม็กใบพัดชุดนี้ค่ะ ขอบ 18 เหมือนกัน รัดด้วยยางนิโตะปี 20 ค่ะ 265 60 18 ค่ะ ชุดนี้ก็ราคาอยู่ที่ 5,900 บาท ล้องาน Emotion R นะคะ 5,900 บาทเลยนะคะ อันนี้เฉพาะล้อที่เข้าใหม่นะคะ ส่วนล้อที่ร้านค่ะ มีให้เลือกอีกหลายลายเลยนะคะ ด้านในค่ะนะคะ ใครสนใจนะคะ ร้านพูลูนยางแตกค่ะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 096 881 1156 ค่ะ หรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ เป็นแอดด้วยเบอร์โทรค่ะ 096 881 1156 นะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลอง 7 จังหวัดปทุมธานีค่ะ หน้าร้านนะคะ รับเทิร์นล้อเดิมล้อแต่งทุกสภาพนะคะ เทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ต่างจังหวัดค่ะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งแล้วก็มีปลายทางนะคะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ อยากจะวิดีโอคอลนะคะ มาดูล้อนะคะ สามารถแอดไลน์นะคะ ด้วยเบอร์โทรนะคะ 096 881 1156 นะคะ แอดไลน์แล้วก็วิดีโอคอลดูของจริงกันได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ร้านพูลูนยางแตกค่ะ ขอบคุณค่ะ